เธอ ทำไมล่ะ เรามีเหรียญแล้วก็เพชรเยอะมากแล้ว หรอ ใช่ ขอไปแต่งตัวก่อน โอเค ลองไปดูซิว่ามันจะสวยไหม ได้เลยจ้า มาแล้วมาแล้ว สวยจังอ่ะ บาย ไม่ ทำไมเธอไม่คบเราด้วยล่ะ ก็เธอน่ะมันจนน่ะ แล้วเธอก็เตี้ยด้วย เห็นไหมฉันตัวสูงกว่า อ้าว ไปละ ถามเพื่อนใหม่ดีกว่าตอกตอกแตกแตกตอกตอกแตกแตก สวัสดีสวสว สวัสดี เธอเข้ากลุ่มเราไหม โอเค ไปกลุ่มกัน โอเค ได้เลย ทุกคนนี่เพื่อนใหม่นะ สวัสดีเราชื่อปันปัน อายุสิบสี่นะ โอเค งั้นเรา ไปเดินเล่นนะก่อนนะ ทุกคนคุยกับเพื่อนใหม่ด้วยนะ โอเค โอเค ไปก่อนนะ ได้ได้ได้ บาย ไปก่อน เป็นไรหรอ โดนเพื่อนทิ้ง จริงหรอ งั้นมาเข้ากลุ่มเราไหม โอเค เข้ากลุ่มกัน โอเค คนมีคนเข้ามานะ สวัสดีเราชื่อแบมแบม โอเคทุกคนมาแนะนำตัวนะ พวกเราสามคนนะ เคเค เราชื่อไททันอายุสิบสี่เราชื่อแบมแบมอายุสิบสี่เราชื่อปันปันอายุสิบสี่ โอเค งั้น พวกเรา ก็พักกันก่อนนะ โอเค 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 งั้นเราขออยู่กลุ่มส่วนตัวก่อน เค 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 เราขอคุยกับแบมแบมหน่อย ได้สิ ไปกัน ทุกคนเราขอเอาอันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้แบบไม่ต้องเอาออก แล้วก็อันนี้ด้วยนะ โอเคไหมทุกคนเราขอไม่เอาออกนะ เดี๋ยวเราเติมเพชรให้นะ แล้วก็เติมเงินด้วย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เถอะนาถึงว่าใจดี เออแล้วแต่นะ จะเอาเติมให้กี่บาทก็เรื่องของเธอ เคเค คนมาแล้ว เดี๋ยวเราขอไปดูก่อนนะว่า ในตัวละครเรามีตัวอะไรบ้าง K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  งั้นเราขอให้ไปต้นไปด้วยนะ K ไปกัน K เหมือนเดิมนะทุกคน ก็เราขอไปแต่งตัวก่อนนะ ได้สิ รอเราอยู่ตรงนี้นะ ได้ได้ แล้วสวยมาก ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องพูดอย่างนั้นก็ได้ สวยจริงๆ เคเข้ากลุ่มกัน ไป มุดถึงกลุ่มแล้วคนมาแล้วมาแล้ว ใช่ใช่มาแล้ว โอ้โห สวยมาก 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 งั้น เอ้ยให้ของเรากำลังอัปโหลดมี เนื้อคู่เราก็เหมือนกัน งั้นเราขอปิดก่อนนะ ใช่เราขอปิดเหมือนกัน เฮ้ย เราได้เป็นเนื้อคู่กันน่ะ ดีใจด้วยนะ ดีใจด้วย แล้วเราจะอยู่กับใครล่ะ ก็รอให้คนมาเข้าสิ ถึงเธอจะได้มี อือฮึเราก็รอ ดีใจด้วยนะ ใช่ใช่ดีใจด้วย งั้นอี เออ มีคนจะ เข้ากลุ่มอ่ะทุกคนเดี๋ยว ขอตัดภาพไปที่เพื่อนมานะ โอเค ไปก่อนล่ะ เดี๋ยวเราไปรับเพื่อนเข้ากลุ่มก่อนเคเคกลุ่มด้วยได้ได้ได้ สวัสดีนะ สวัสดี ชื่ออะไรเหรอแล้วชื่อบัสโอเค งั้น แป๊บนึงนะ กี้ปันปันไปแต่งตัวมาใหม่ สวยกว่าเดิม เราได้เป็นคู่กันเหรอเนี่ย มาเจอ ปุ๊บได้เป็นปั๊บเลยอ่ะ ดีใจด้วยนะปันปัน เหมือนกัน ดีใจด้วยนะ ขอบคุณนะที่ดีใจกับเราด้วยอ่ะ อืม เรื่องนี้ก็จบแล้วนะคะ อยากให้เราทำเรื่องอะไรก็บอกมาเลย เดี๋ยวเราจะมีเนื้อเรื่อง คนที่เขาไม่รัก แต่เขาไปรักคนอื่นเฉย นะคะ ทุกคนก็จบไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บมั่ว